นิทานเรื่อง พี่ไม่มีใบปริญญา ที่บ้านหลังเล็กๆ ในหมู่บ้านชนบทไกลผู้คน มีพ่อ แม่ และลูกสองคน จ๋า พี่สาวคนโต และเบิ้ม น้องชาย ทั้งสองเป็นคนเรียนดี ขยันเหมือนกัน พ่อแม่หวังจะให้ลูกมีอนาคตที่ดีกว่า ไม่มีชีวิตลำบากเหมือนพวกเขา แต่ความจริงก็คือ ที่บ้านจน ไม่มีเงินพอจะส่งลูกเรียนทั้งสองคน วันหนึ่ง หลังอาหารเย็น พ่อแม่เรียกลูกทั้งสองมานั่งล้อมวงกลางบ้าน พ่อนั่งเงียบอยู่นานก่อนจะพูดขึ้น แม่กับพ่อคิดกันอยู่หลายคืน สุดท้ายเรามีเงินส่งเรียนต่อได้แค่คนเดียวเท่านั้น จ๋าหันไปมองน้องชายอย่างรวดเร็ว ใจเต้นแรง แม่พูดต่อด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เราจะให้เบิ้มเรียนต่อนะ เขาเป็นผู้ชาย โตไปจะได้เป็นหัวหน้าครอบครัว เลี้ยงพี่ เลี้ยงพ่อแม่ได้ พ่อพยักหน้าเสริม ส่วนจ๋า ลูกเป็นผู้หญิง เรียนมากไปก็เท่านั้น ออกไปทำงานเถอะลูก ช่วยทางบ้านและช่วยน้อง คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่ากลางใจของจ๋า เธอเคยฝันอยากเป็นพยาบาล อยากมีชุดขาว อยากดูแลคนเจ็บ แต่ตอนนี้ทุกอย่างพังลงในพริบตา เธอไม่พูดอะไร นั่งนิ่ง น้ำตาค่อยๆไหลออกมาช้าๆ แล้วก้มหน้ารับคำอย่างเงียบๆ คืนนั้นเธอพูดกับตัวเอง ฝันของหนูขอเก็บไว้ก่อนนะคะ วันรุ่งขึ้นจ๋าไปลาออกจากโรงเรียน ครูตกใจ ถามว่า หนูเก่งนะลูก คะแนนสอบดีทุกวิชา ทำไมไม่เรียนต่อ จ๋ายิ้มบางๆ แล้วตอบ หนูมีน้องที่ต้องเรียนค่ะครู หนูเลยขอเป็นคนทำงานแทน เธอเก็บหนังสือทั้งหมดลงกล่อง เอาไปวางไว้ใต้เตียง ยืนมองกล่องอยู่นาน แล้วหันหลังจากมาโดยไม่หันกลับไปอีกเลย ไม่กี่วันต่อมา จ๋าไปสมัครเป็นแม่บ้านในโรงแรมเล็กๆ ในตัวจังหวัด งานหนัก ต้องตื่นตี 5กลับที่พัก 2 ทุ่ม ไม่มีวันหยุด เงินเดือนแค่พอกิน แต่นั่นไม่สำคัญ เพราะเธอแบ่งส่งกลับบ้านทุกเดือน เพื่อให้เบิ้มได้เรียนพิเศษ ได้ค่ารถไปโรงเรียน ได้เสื้อผ้าใหม่ บางวันเธอหิวมาก แต่ไม่มีเงินซื้อข้าวดีๆกิน ได้แค่ข้าวคลุกน้ำปลา หรือขนมปังหมดอายุจากร้านข้างทาง แต่เธอก็ยิ้ม ยิ้มเพราะรู้ว่าน้องชายของเธอยังได้เรียน ยังมีอนาคต ยังได้เดินบนทางที่เธอไม่มีโอกาส แม้แต่จะเหยียบ และทุกคืนก่อนนอน เธอยังเฝ้าดูรูปถ่ายตัวเองตอนใส่ชุดนักเรียน ในใจเธอยังคิดเสมอว่า ไม่เป็นไร พี่ไม่เรียนก็ได้ ขอแค่น้องเรียน พี่ก็มีความสุขแล้ว หลายปีผ่านไป เบิ้มสอบติดมหาวิทยาลัยชื่อดังในกรุงเทพ ทุกคนดีใจมาก โดยเฉพาะพ่อกับแม่ ที่ภูมิใจสุดๆ รีบไปบอกญาติพี่น้อง ลูกชายบ้านนี้เรียนเก่ง จะได้เป็นคนมีอนาคตแล้วนะ แต่ไม่มีใครพูดถึงจ๋า เด็กผู้หญิงที่ลาออกจากโรงเรียนตอนม.3 เพื่อไปทำงานหนัก ส่งเงินทุกบาทให้บ้านไม่เคยขาด จ๋ายังทำงานอยู่ที่เดิม เป็นแม่บ้านอยู่โรงแรม เช้าตรู่ เธอต้องรีบตื่นขึ้นมาถูพื้น ล้างห้องน้ำ ซักผ้า ทำงานจนมือด้าน หัวเหนียว เงินเดือนแทบไม่พอใช้ แต่เธอก็ยังแบ่งส่งกลับบ้านทุกเดือน ไม่เคยบ่น ไม่เคยขาด แม่โทรมาทีไร ก็ไม่ได้ถามจ๋าเลยว่า เหนื่อยไหมลูก กินข้าวหรือยัง แต่จะพูดแค่ว่า เบิ้มต้องซื้อหนังสือนะลูก เดือนนี้เพิ่มให้อีกหน่อยได้ไหม จ๋าไม่เคยปฏิเสธ เธอเพียงตอบว่า ได้ค่ะแม่ เดี๋ยวจ๋าจะหาทางให้นะ แม้จะต้องลดอาหารตัวเอง หรือเดินไปกลับโรงแรมไกลกว่าเดิม เพื่อประหยัดค่ารถ เธอก็ยอม วันหนึ่ง ขณะจ๋ากำลังเดินทางกลับห้องพัก เธอเดินผ่านร้านขายชุดนักศึกษาในตัวเมือง เธอยืนมองตาจับจ้องอยู่หน้าร้านนานมาก เห็นชุดนักศึกษาหญิงแขวนอยู่ เป็นเสื้อสีขาวสะอาด กระโปรงดำเรียบๆ ดูเรียบร้อย สวยงาม จ๋ายืนมองอยู่เงียบๆ ไม่มีใครรู้ว่าในใจของเธอเจ็บแค่ไหน เธอเคยอยากใส่ชุดแบบนี้ เคยฝันว่าอยากถือหนังสือเดินเข้าไปในรั้วมหาวิทยาลัย อยากได้เรียน อยากเป็นนักศึกษาสักครั้ง แต่ฝันนั้นเธอเอาไปเก็บไว้ใต้เตียงมานานหลายปีแล้ว พร้อมกับหนังสือเรียนเก่าๆ ที่เธอไม่มีโอกาสเปิดอ่านอีก ในห้องพักเล็กๆคืนนั้น จ๋านั่งอ่านตำราเก่าที่ซื้อมาจากร้านมือสองด้วยตัวเอง เธออยากรู้อยากเรียน แม้ไม่มีใครสอน ไม่มีครู ไม่มีห้องเรียน เธอเปิดหนังสือพยาบาล ดูรูปอวัยวะต่างๆ อ่านชื่อโรค อ่านวิธีดูแลคนไข้ แม้ไม่เข้าใจทั้งหมด แต่เธอก็อ่านอย่างตั้งใจ เธอคิดในใจว่า ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เกิดมาได้เรียน ได้ใส่ชุดขาว ได้ดูแลคนเจ็บ อย่างที่เคยฝันไว้ เช้าวันใหม่ เบิ้มโทรมาขอเงินเพิ่มเพื่อซื้อโน้ตบุ๊ก จ๋าก็พยายามหาโอทีเพิ่ม ทำงานหนักจนมือแตก หลังเท้าเจ็บจนต้องพันผ้าเดิน ไม่มีใครรู้ว่า พี่สาวคนหนึ่งกำลังเสียสละทุกอย่างอย่างเงียบๆ ไม่มีใครถามว่าเธอยังไหวอยู่ไหม ไม่มีใครเห็นน้ำตา เวลาที่เธอกลับมานั่งคนเดียวในห้องเงียบๆ แต่จ๋าก็ยังยิ้ม ยิ้มให้กับความสำเร็จของน้องชาย แม้ตัวเองจะไม่มีแม้แต่วันหยุด วันหนึ่ง เบิ้มโทรมาหาจ๋าด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น พี่จ๋า ผมจบแล้วนะ พี่ต้องมางานรับปริญญาของผมให้ได้นะ จ๋ายิ้ม น้ำตาซึมด้วยความดีใจ จริงเหรอเบิ้ม พี่ดีใจด้วยนะ พี่จะไปแน่นอนจ้ะ เบิ้มพูดต่ออย่างตื่นเต้น พี่ต้องแต่งตัวสวยๆนะ ถ่ายรูปกับผมเยอะๆ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปรับปริญญาต่อหน้าพ่อแม่ แล้วบอกให้ทุกคนรู้เลยว่า ผมมีพี่สาวที่ดีที่สุดในโลก จ๋าน้ำตาไหลทันทีที่ได้ยิน นี่คือครั้งแรกในรอบหลายปี ที่น้องชายพูดถึงเธอด้วยความภูมิใจ วันงานรับปริญญา จ๋านั่งรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพ ด้วยเสื้อผ้าชุดเดียวที่ดีที่สุดของเธอ มันไม่ใช่ชุดสวย ไม่ได้ใหม่ ไม่ได้หรู แต่เธอรีดมันเรียบที่สุด เธอผูกผมเรียบร้อย ใบหน้าดูอ่อนล้า แต่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม เธอเดินเข้าไปในมหาวิทยาลัยที่เธอเคยฝันอยากเรียน เด็กนักศึกษาในชุดครุยเดินกันเต็มไปหมด ผู้ปกครองหลายคนใส่เสื้อผ้าดีๆ ถือช่อดอกไม้ ถ่ายรูปลูกกันอย่างมีความสุข เธอไม่มีช่อดอกไม้ ไม่มีของขวัญ แต่เธอมีหัวใจของพี่สาว ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความภูมิใจ เมื่อเบิ้มเดินออกมาหาเธอในชุดครุย เขาเห็นพี่สาวคนโต ยืนยิ้มอยู่ไกลๆ เบิ้มรีบวิ่งเข้ามากอดจ๋าแน่น พี่จ๋า ถ้าไม่มีพี่ ผมคงไม่มีวันนี้ จ๋ายิ้มทั้งน้ำตา พี่ไม่ได้เรียน แต่พี่ได้เห็นน้องเรียน พี่ก็มีความสุขที่สุดแล้ว เบิ้มพาพี่สาวไปถ่ายรูปร่วมกับครอบครัว แต่พ่อกับแม่กลับพูดกับคนอื่นว่า ลูกชายเรานี่แหละเก่ง ได้ดีเพราะฉลาด ไม่มีใครพูดถึงพี่สาวคนหนึ่ง ที่เคยล้มความฝันของตัวเองไว้ เพื่อส่งน้องได้เดินไปถึงเส้นชัย คืนนั้นจ๋ากลับถึงห้องพักเล็กๆ เธอเอารูปถ่ายของเบิ้มในชุดครุยวางไว้บนโต๊ะ มองมันอย่างเงียบๆ เธอพูดกับตัวเองว่า พี่ไม่มีใบปริญญา ไม่มีภาพถ่ายวันรับปริญญา แต่พี่มีหัวใจของคนที่รักโดยไม่หวังอะไรตอบแทน น้องชายของพี่มีอนาคตแล้ว พี่ไม่เคยเสียใจเลยที่เลือกเสียสละ หลายปีต่อมา เบิ้มได้งานดี รายได้สูง เขามีครอบครัว มีบ้าน มีรถ แต่จ๋ายังอยู่ห้องพักเดิม ยังทำงานแม่บ้านเหมือนเดิม ไม่มีใครมาเยี่ยม ไม่มีรูปของเธอบนโต๊ะทำงานของเบิ้ม ไม่มีใครรู้ว่า ผู้หญิงคนหนึ่ง เคยยืนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของผู้ชายคนหนึ่งทั้งชีวิต แต่ถึงอย่างนั้นจ๋าก็ยังยิ้ม เพราะเธอรู้ดีว่า ความรักของพี่ไม่ต้องมีใครเห็น ก็จริงแท้เสมอ ข้อคิดของเรื่องนี้ ในวันที่ใครหลายคนชูใบปริญญาขึ้นฟ้า อย่าลืมมองลงมา เผื่อจะเห็นพี่สาวคนหนึ่ง ที่คอยส่งมือผลักเรา ให้ขึ้นไปสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยตัวเองไม่เคยก้าวออกจากพื้นเลย